สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Magrood จะมาแปลหรือว่าเล่าเรื่องภาพรวมของสัญญาที่ชื่อว่า Tidöavtalet ให้ฟังนะคะ ซึ่งสัญญาตัวนี้มีความสำคัญตรงที่ว่ามันเป็นสัญญาความร่วมมือระหว่างรัฐบาลใหม่นะคะของประเทศสวีเดนกับพรรคอ่านี่นะคะเป็นสัญญาระหว่างสี่พรรคนี้นะคะคือพรรค Sverigedemokraterna Moderaterna Kristdemokraterna แล้วก็ Liberalerna ซึ่งสามพรรคทางขวามือสุดเนี่ยนะคะในภาพนะเขาจัดตั้งรัฐบาลส่วนพรรคซ้ายมือสุดที่เป็นรูปดอกไม้เนี่ยไม่ได้ร่วมรัฐบาลแต่เขาจะเขารับปากว่าเขาจะให้การสนับสนุนรัฐบาลก็คือโหวตให้กับนโยบายต่างๆของรัฐบาลโดยมีข้อแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องกำหนดนโยบายโดยฟังเขาด้วยซึ่งทั้งสี่พรรคนี้การที่เขาจะร่วมมือกันตกลงปรงใจร่วมหัวลงโรงกันนะคะในการที่จะแบบว่าบริหารประเทศเขาก็ได้ทำสัญญาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสัญญา Tidöavtalet Tidöavtalet แล้วเขาบอกว่ามันเป็น Överenskommelse för Sverige เป็นการเป็นข้อตกลงนะคะเป็นข้อตกลงเพื่อประเทศสวีเดนเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะคะเดี๋ยว Magrood จะพาไปดูจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะนะคะมีมีหลายด้านมีนโยบายที่เขาจะที่เขากำหนดร่วมกันเนี่ยนะคะมันมีเรื่องอ่าสุขภาพการรักษาพยาบาล Hälso- och sjukvården klimat och energi เรื่องสภาพอากาศแล้วก็พลังงาน Kriminalitet อาชญากรรมนะคะ Migration och integration ก็คือเรื่องคนเข้าเมืองการโยกย้ายถิ่นฐานแล้วก็การบูรณาการคือการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะคะ Skolan เรื่องการศึกษา Tillväxt och hushållsekonomi เรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจในครัวเรือนนะคะแล้วก็อีก andra samarbetsfrågor ก็คือประเด็นเรื่องการร่วมมืออื่นๆระหว่างนี้ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะแชร์ไปได้ประโยชน์เพราะว่ามะกรูดจะขอคัดมาเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนไทยโดยตรงนะคะส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนไทยโดยตรงอยู่ที่หน้าสามสิบสัญญานี้เราไปดาวน์โหลดลงมาได้นะคะไลฟ์ของมะกรูดหน้าตาไม่สวยนะคะแล้วก็คำโปรยไม่ไพเราะนะคะไม่ได้มีทักษะในการแบบว่าพูดคำโปรยสวยหรูนะคะแต่ความรู้นะมีให้แน่นอนนะคะถ้าใครคิดว่าดูแล้วได้ความรู้นะคะส่งความรู้นี้ต่อไปให้คนไทยคนอื่นนะคะเวลาที่มะกรูดเขียนว่าคนไทยเนี่ยรวมถึงเพื่อนบ้านด้วยนะคะสบายดีค่ะมาฟังนำกันด้วยค่ะนะคะรวมถึงเพื่อนบ้านด้วยที่ฟังภาษาไทยเข้าใจเนาะเพราะว่าเราเราลงเรือลำเดียวกันนะคะเราสถานการณ์เดียวกันตกที่นั่งเดียวกันนะคะโอ้ขออนุญาตชนกับน้องแอมโอ้โอ้โอ้ my god ขออนุญาตค่ะ Magrood มาไลฟ์ตอนช่วงที่ตอนช่วงที่ว่างนะคะ น้องก็มาไลฟ์ตอนช่วงที่ว่างด้วยกันนะคะ ใครที่ต้องการจะฟังข่าวอย่าง ต้องการฟังข่าวเยอะๆ หลากหลายข่าวนะคะ แนะนำให้ดูของน้องแอมนะคะ Swedish for Thai นะคะ ส่วนของ Magrood คือจะเน้นประเด็นเรื่องภาษาไปด้วย แล้วก็ Magrood จะอ่านเฉพาะเรื่องที่ตัวเองสนใจนะคะ แล้วเรื่องโอเคนะ แล้วตอนนี้มาสนใจกับข่าวการเมือง โอเคค่ะ มาดูกันนะคะ เขาบอกว่าอันนี้เป็น Direktiv Samarbetsprojekt Migration och Integration นะคะ ก็คือบทบัญญัติเป็นโครงการร่วมมือกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการโยกย้ายถิ่นฐานการตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็การบูรณาการคือการเข้ารวมเป็นส่วนหนึ่งของสังคม Denna projektplan beskriver hur Sverigedemokraterna, Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna i ett samarbetsprojekt kommer att utarbeta och genomföra politiska reform, reformer på området migration och integration นะคะ แผนโครงการนี้นะคะจะอธิบายว่าพรรค Sverigedemokraterna, Moderaterna, Kristdemokraterna แล้วก็ Liberalerna เนี่ย เขาจะ มีโครงการร่วมมือกันแล้วเขาจะนะคะเขาจะวางแผนร่างนโยบายศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ดำเนินการ genomföra แปลว่าดำเนินการปฏิบัติการ นะคะ reform แปลว่าปฏิรูปเขาจะปฏิรูปทางด้านการเมืองนะคะในงานด้าน การโยกย้ายถิ่นฐานแล้วก็การบูรณาการนะคะ Syfte och mål นะคะวัตถุประสงค์และเป้าหมายของเขานะคะก็เล่าเล่าไปแล้วก็ målet อันนี้ส่วนที่คนไทยจะต้องตั้งใจฟังเลยนะคะ målet ของเขาก็คือ Att migration ที่เกี่ยวกับคนไทย Magrood จะคัดมาเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับคนไทยนะคะ โดยตรง Att migrationspolitiken i övrigt ska vara ansvarsfull หมายความว่านโยบายทางด้านการโยกย้ายถิ่นฐานหรือตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะคะจะต้องเน้นไปที่เรื่องความรับผิดชอบรับผิดชอบในที่นี้หมายถึงรับผิดชอบของใครความรับผิดชอบของคนที่ย้ายเข้ามาอยู่นะคะจะต้องรับผิดชอบในการดูแลตัวเองมากขึ้นรับผิดชอบในการหาความรู้รับผิดชอบในการเรียนภาษานะคะแล้วที่ผ่านๆมาก็มีหลายคนที่ไม่ได้รับผิดชอบตัวเองตอนนี้ก็จะบังคับมากขึ้นนะคะในอนาคต Att införa kravbaserad integrationspolitik där den som långvarigt befinner sig i Sverige ska ta ansvar för att bli en del av det svenska เขาบอกว่าเขาจะเริ่มนะคะเขาจะมีนโยบายการ เข้าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมโดยจะต้องมีการบังคับ krav krav แปลว่าเงื่อนไขหรือการบังคับนะคะก่อนหน้านี้ไม่มีการบังคับในอนาคตความต้องการของของกลุ่มนี้นะคะพรรคการเมืองกลุ่มนี้ก็คือต้องการจะบังคับนะคะคือคนที่อยู่ประเทศสวีเดนมานานแล้วเนี่ยจะต้องรับผิดชอบ นะคะ ให้ตัวเองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศสวีเดนนะคะ ของสังคมสวีเดน ต่อไป att komma till rätta med skuggsamhället นะคะ เขาจะจัดการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสังคม สังคมเงา หมายความว่ายังไง สังคมเงาก็คือหมายความว่ามันจะมีประชา คือกับกลุ่มคนนอกกฎหมายนะคะ คนที่อยู่โดยไม่มีใบอนุญาต อยู่นอกสังคม อยู่นอก อยู่นอก อ่า สังคมทั่วไป หรือว่าสังคมมืดนั่นนะคะ โอเค อันนี้หน้านี้นะ เดี๋ยวไปดูอีกนะคะ ดู ดูคร่าวๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยววันหลัง Magrood มีโอกาสจะมาแปลให้ฟังอีกนะคะ อ่า ต่อไปเขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่น่าสนใจน่าจับตามองสำหรับคนไทย แล้วก็เพื่อนบ้านของเราด้วยนะคะ คนลาวนำด้วยค่ะ คือ utred en möjlighet att utvisa, att utvisa en utländsk medborgare ขนาดเอกสารสำคัญอย่างนี้เขาก็พิมพ์ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคนไทยพิมพ์ผิดไม่เป็นไรนะคะ ใครเห็นว่าผิดตรงไหนคะ ผิดตรงนี้ค่ะ ตรงมี s จริงๆไม่ต้องมี s นะจ๊ะ นะคะ เป็นเรื่องธรรมดา อ่า utred en utred en möjlighet att utvisa en utländsk medborgare på grund av bristande vandel อันนี้แปลว่าจะตั้งคณะขึ้นมาศึกษานะคะ แนวทางมาศึกษาโอกาสความเป็นไปได้ที่จะขับไล่หรือเนรเทศนะคะ ขับไล่คนที่ถือสัญชาติต่างประเทศนะคะ ออกไปเนื่องจากมีการดำเนินชีวิตที่ไม่สุจริตไม่ถูกต้องตามศีลธรรมนะคะ คือประมาณว่าชีวิตไม่อยู่ในศีลในธรรมอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ Magrood เคยไลฟ์ไปแล้วนะคะ เขาก็ยกตัวอย่างว่า อ่า ถ้าสมมุติว่าเขาจะพยายามศึกษานะคะ ว่าสามารถที่จะเป็นไปได้ไหมที่จะนำกฎตรงนี้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จะ อ่า ขับไล่คน คนต่างชาติออกนอกประเทศ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมาแปลอีกนะ เดี๋ยวตอนนี้ฟังคร่าวๆก่อน ถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎนะคะ ก็ดูซิว่าจะมีสิทธิ์ขับไล่ออกไปได้หรือเปล่า หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมนะคะ เกี่ยวข้องกับเครือข่าย หรือเข้าแก๊งเข้าก๊กอะไรพวกนี้นะคะ อ่า ค้าประเวณี เสพติดอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็มีส่วนร่วมใน อ่า องค์กรที่ อ่า กระทำรุนแรง หรือองค์กรพวกหัว เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวรุนแรงนะคะ ต่อไปดูนะคะ ตรงนี้เกี่ยวกับกับคนไทย เดี๋ยวต่อไปไปดูที่เกี่ยวกับคนไทยอีกนะคะ ที่เกี่ยวกับคนไทยอีกคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยว Magrood ค่อยมาแปลรายละเอียดในแต่ละหัวข้อ ตอนนี้ให้เราดูดูนะคะ แล้วขออนุญาตขออภัย ถ้าสิ่งที่ Magrood แปลไปมันจะทำให้เราเป็นกังวลนะคะ คิดว่าคนที่พึ่งตัวเองมาแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ นะคะ คนที่พึ่งตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไร พึ่งตัวเองได้ไม่ต้องเป็นกังวลนะจ๊ะ เพราะยังไง คือถ้าเรามีทัศนคติอย่างนี้อยู่ไหนก็ไม่ลำบาก หาความรู้หาความรู้นะจ๊ะเพื่อที่จะได้พึ่งตัวเองได้ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ Magrood บอกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพึ่งตัวเองให้ได้จะได้เป็นที่พึ่งให้คนอื่นนะคะไปดูกันต่อพึ่งพยายามพึ่งตัวเองตอนนี้ยังไม่สายนะจ๊ะมาดู Skärpta krav för medborgarskap นะคะการที่จะได้สัญชาติเนี่ยนะคะเขาจะเข้มงวดมากขึ้น เกณฑ์เขาจะเข้มงวดมากขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆก่อนนะคะว่าจะต้องมีความรู้ ภาษาสวีเดนจะต้องรู้ภาษาสวีเดนแล้วก็มีความรู้ด้านสังคมสวีเดนนะจึงจะได้สัญชาตินะคะอันนี้เป็นข้อเสนอก่อนหน้านี้เป็นข้อเสนอนะแต่ตอนนี้เนี่ยเขาจะยื่นเป็นญัตติเข้าสู่รัฐสภานะคะขั้นตอนการตรากฎหมายมันมามันมีขั้นตอนเยอะมีการ มีข้อเสนอนะคะมีข้อเสนอแล้วก็ยื่นเป็นญัตติเข้าสู่รัฐสภาแล้วก็จะต้องมีการโหวตกันนะคะต่อไป อันนี้เขาก็บอกว่า เขาจะมีการตั้งคณะทำงานเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะเพื่อที่จะกำหนดเงื่อนไขให้มันเข้มงวดมากขึ้นในการที่จะได้รับสัญชาติสวีเดนนะคะ ต่อไปนะ ซึ่งกลุ่มนี้คร่าวๆเดี๋ยวเรามาฟังกันใหม่นะคะก็คือเขาจะเสนอให้กลับไปใช้เวลาอย่างน้อยแปดปี นะคะขยายเวลาในการที่จะขอสัญชาติได้อันนี้เป็นแค่ข้อเสนอนะจ๊ะให้รู้ไว้ให้รู้ไว้ จะให้อยู่แปดปีก่อนถึงจะมีสิทธิ์ขอสัญชาตินะคะแล้วก็เรื่องจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับสังคมสวีเดนวัฒนธรรมสวีเดนนะคะแล้วก็จะต้องมีการอะไรนะเลี้ยงตัวเองให้ได้นะคะในการที่จะขอสัญชาตินะคะต่อไป มีอะไรอีกเรื่อง การดำเนินชีวิตอยู่ในกรอบในศีลธรรมนะคะ แล้วก็จะมีการตรวจสอบประวัติ อาชญากรรม ในทั่วยุโรปเลยนะคะจะขอสัญชาติสวีเดนในอนาคต นะคะถ้าเขาทำสำเร็จนะถ้าถ้ารัฐบาลนี้ทำสำเร็จนะคะอันนี้เป็นข้อเสนอนะคะเดี๋ยวเขายื่นเป็นญัตตินะจ๊ะ อ่าต่อไป อ่าตืดตืดแล้วนะคะ ว่าหากมีความจำเป็นเขาจะทำการตรวจสอบด้วยนะว่าหากหากมีความจำเป็นจะต้องมีการประกาศความจงรักภักดี นะคะในอนาคตไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่านะคะแต่จะต้องประกาศความจงรักภักดีอาจจะต้องมีการสนทนาเกี่ยวกับสัญชาตินะคะหรือมีพิธีกรรมต่างๆที่มีลักษณะคล้ายกันแล้วจะต้องเป็นแบบว่าภาคบังคับด้วยนะคะเพื่อที่จะแบบว่าประมาณว่าตอกฝาโลงนะคะเป็น แบบขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะได้สัญชาติ อาจจะต้องมีการไป อันนี้นะคะ Medborgarskapssamtal มะกรูดอ่านแล้วมะกรูดก็นึกถึงภาพในหัวคือแบบว่าประมาณว่าไปคุยเพื่อปรับทัศนคติหรือเปล่านะคะ Lojali- Lojalitetsförklaring Lojalitet แปลว่าความจงรักภักดีนะคะ จะต้องไปแบบว่าไม่รู้ไม่รู้ขั้นตอนนะคะมะกรูดไม่ต้องทำตรงนี้แล้ว โอเค ไปต่อค่ะโปรดติดตามตอนต่อไป มีหัวข้อไหนอีกที่เกี่ยวข้องกับคนไทยนะคะ ย่อตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนอกจากนี้นอกจากนี้เขาจะเขาจะศึกษาแล้วก็ทำข้อเสนอนะคะว่าจะยึดสัญชาติสำหรับคนที่ถือสองสัญชาตินะคะที่กระทำผิดในลักษณะที่เป็นภัยต่อระบบนะคะอ่าหรือคนที่ได้สัญชาติเนื่องจากให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเขาก็จะมีสิทธิ์ยึดสัญชาติคืนได้นะคะ กรณีที่ฟังทุกคำให้ละเอียดนะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจฟังให้ละเอียดนะคะ เข้าใจพอประมาณ แล้วก็หมายถึงว่า เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจก็แค่เตรียมตัวเท่านั้นเองนะคะ แก้ปัญหา ต่อไป återkalla uppehållstillstånd i flera fall หัวข้อต่อไปคือจะยึดคืนนะคะ ยึดคืน ซึ่งใบอนุญาตอยู่อาศัยในหลายกรณีมากขึ้นนะคะตืดตืดตืดอันนี้นะคะ Migrationsverket ges i uppdrag att särskilt prioritera ärenden om återkallelse av uppehållstillstånd เขาได้มอบหมายหน้าที่ให้กรมตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะคะ ให้จัดลำดับความสำคัญเรื่องนี้นะคะ เรื่องการยึด เรื่องการยึดใบอนุญาตอยู่อาศัยคืน อันนี้แบบจัดลำดับความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ต่อไปอืมอันนี้เขาก็ต้องศึกษากฎหมายนะคะ ว่ามีกฎหมายอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ ต่อไปก็คือนั่นแหละเรื่องการตรวจสอบความประพฤติ ตรวจสอบความประพฤติอีกแล้วนะคะ ต่อไปเรื่องนี้คนไทยต้องกางหูกางหูเลยนะคะ หูใครไม่ไม่กางอย่างมะกรูดก็เงี่ยเข้ามานะคะ Skärpta villkor för anhöriginvandring ของพวกเราคนไทยส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นเขาจะเรียกว่า anhöriginvandring ก็คือการย้ายติดตามญาติ การย้ายติดตามญาตินะคะ เขาจะมีเงื่อนไขที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะตืดตืดตืดอันนี้นะคะเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้อง skyndsamt คือเร่งมือ เร่งมือในการยื่นญัตติต่อรัฐสภานะคะ ที่มันสอดคล้องกับแนวความคิดของทางทีมทำงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องประกันสังคม ไปดูซิว่ามันเกี่ยวข้องยังไงนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเลี้ยงตัวเองเดี๋ยวค่อยมาอ่านรายละเอียดนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูต่อไปตืดตืดจะเป็นเรื่องการพึ่งตัวเองให้ได้เป็นหลักนะคะมีอะไรอีกเดี๋ยว Magrood ดูหน้าสี่สิบสองละนะคะพรุ่งนี้ Magrood มีงานก็เลยมาแปลคร่าวๆก่อนนะจ๊ะจะได้ถ้าใครสนใจให้แฟนอ่านให้ฟังก็ได้นะคะ Åtgärder för อ่าต่อไปเขาจะมีมาตรการอย่างนี้ค่ะ Åtgärder för för minskade tilldragningsfaktorer genom begränsade förmåner för icke-medborgare เขาบอกว่าเขาจะมีมาตรการในการที่จะลดปัจจัยดึงดูดนะคะคือแบบว่าช่วงนี้นะคะสวีเดนหน่วยงานบางหน่วยงานก็จะโปรโมทว่าสวีเดนดีดีนะคะเป็นประเทศในฝันนะคะคือแบบว่าใครๆหลายคนก็จะโปรโมทว่าสวีเดนดีดีนะคะมันก็เลยเป็นปัจจัยดึงดูดให้คนหลายคนอยากย้ายมาอยู่สวีเดนนะคะแต่การเมืองภายในคือเขาต้องการจะเขาต้องการจะลดปัจจัยที่ต้องการจะลดปัจจัยที่ดึงดูดคนนะคะโดยการจำกัดสวัสดิการสำหรับคนที่ไม่ได้มีสัญชาตินะคะ Magrood อ่านอันนี้แล้ว Magrood ก็เกิดอาการงงมากค่ะว่าห้วยจังใดน้อบ่ได้คุยกันบ่น้ออ่ะขออภัยไปต่อเขาก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการนะคะในอนาคตสวัสดิการเขาก็จะมีเงื่อนไขกฎเกณฑ์ว่าไม่ใช่ว่าพอย้ายมาปุ๊บแล้วจะได้มีสิทธิ์ใช้สวัสดิการนะจะต้องมีการทำอะไรสักอย่างเพื่อให้มีคุณสมบัติที่จะได้สวัสดิการเหล่านี้นะคะเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกันนะจ๊ะอันนี้หลักๆสวัสดิการก็คือเบี้ยชดเชยสำหรับผู้ปกครองนะคะเงินสงเคราะห์บุตรสงเคราะห์เด็กอันนี้คนไทยคุ้นๆ föräldrapenning barnbidrag bostadsbidrag เงินสงเคราะห์ค่าที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็มีอะไรอีก flerbarnstillägg เงินเสริมกรณีมีบุตรหลายคน omvårdnadsbidrag เงินสงเคราะห์กรณีที่ดูแลนะคะบุตรที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบุตรที่ป่วยพิการนะคะถ้าจำไม่ผิดนะอ่าต่อไป merkostnadsersättning ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการดูแลเด็กพิการที่ทำให้เราต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะคะ Assistansersättning enligt lagen om assistansersättning แล้วก็เงินชดเชยสำหรับผู้ช่วยดูแลประกอบกิจวัตรสำหรับคนป่วยคนพิการเรื่องรายละเอียดตรงนี้ Magrood ไม่ไม่แม่นแล้วนะคะเรียนนานแล้วสอนนานแล้วจำไม่ได้เดี๋ยวลงมาดูรายละเอียดกันอีกจ้านะคะสี่สิบสามมีอะไรอีกโอ้หน้าสี่สิบสี่ด้วยหน้าสี่สิบสี่มีอะไรที่เกี่ยวกับเรา อ่ะ fler utvis utvisningar på grund av av brott นะคะ ก็คือจะมีการขับไล่ออกนอกประเทศมากขึ้น เนื่องจากกระทำผิดนะคะ เนื่องจากการกระทำความผิดอาญา นะจ๊ะ ใครสนใจที่จะฟังรายละเอียดติดตามติดตามช่องทางที่ติดตามอยู่ไว้นะคะ กดติดตามไว้ แล้วมาเจอกันในโอกาสต่อต่อไป อ่า Samhällsintroduktion ก็คือความรู้เบื้องต้นนะคะ การแนะแนวเกี่ยวกับสังคมนะคะ En utredning ska tillsättas med uppdrag att föreslå förändringar av reglerna om samhällsintroduktion samhällsintroduktion för asylsökande, samhällsorientering för nyanlända och S F I-undervisning นะคะ ก็จะมีการแต่งตั้งทีมงานศึกษาข้อมูลนะคะ โดยทีมงานนี้จะได้รับมอบหมายให้เสนอ การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงกฎเกี่ยวกับเรื่อง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสังคมสำหรับคนที่ ขอลี้ภัยนะ แล้วก็ ความรู้นะคะ ความรู้เกี่ยวกับสังคมสำหรับ ผู้ที่มาอยู่ใหม่ nyanlända พวกเราคนไทยที่จะย้ายมาอยู่ใหม่ก็อยู่ในกลุ่ม nyanlända นะคะ แล้วก็เรื่องการเรียน เอส เอฟ อี นะคะ เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ต่อไป มีอะไรอีก ครบละ น่าจะประมาณมะกรูดไม่แน่ใจ น่าจะประมาณ สามสิบกว่าหน้าประมาณสิบกว่าหน้านะคะ ดูซิว่ามันมีกี่หน้า เราจะได้ ถ้าใครสนใจที่จะไปอ่านเองให้แฟนอ่านนะคะ ในส่วนที่เกี่ยวกับคนไทยโดยตรงเนี่ยนะคะ จะมีประมาณ สิบหน้า สิบหน้า ถ้าสนใจไปอ่านได้นะคะ ไปอ่านได้ โอเค ยังไงเจอกันโอกาสต่อๆไปขออภัยที่มาไลฟ์ทีทีนะคะ เพราะว่า มีโอกาสเมื่อไหร่ก็มาไลฟ์เมื่อนั้นนะคะ ถ้าไม่อยากจะพลาดก็กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ แล้วย้ำนะคะว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่พวกเราคนไทยนะคะ ย้ำกันมานานแล้วมะกรูดย้ำว่า เรียนภาษา เรียนภาษาหาความรู้ทำใบขับขี่หางานนะคะ คือพึ่งตัวเองให้ได้ จริงๆแล้วอยู่ในสังคมไหนเนี่ย นะคะ มันก็ต้องพึ่งตัวเองให้ได้เป็นอันดับแรกก่อนที่จะพึ่งคนอื่นนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้สวีเดนใจดี ใจดีมากๆ ใจดีมากๆนะคะ จนทำให้พวกเราเคยชิน พวกเราเคยชินนะคะ แต่ตอนนี้ ลมมันเปลี่ยนทิศ เพราะฉะนั้น เราเป็นใบไม้เราก็เปลี่ยนไปตามนะคะ แต่สำหรับใครที่เตรียมตัวมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตั้งใจเรียนมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว หางานทำก็ไม่มีปัญหานะมะกรูดจะยกตัวอย่างนักเรียนที่ที่เรียนมีนักเรียนที่เรียนกับมะกรูดนะคะ เรียนคอร์สออนไลน์เนี่ย เรียนตั้งแต่อยู่เมืองไทย เรียนตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะคะ ระหว่างรอวีซ่า นะคะ เรียนปุ๊บพอมาสวีเดนก็เข้าไปเรียน เอส เอฟ อี แล้วก้าวหน้าเร็วมากในการเรียน เอส เอฟ อี ขณะเรียนก็ไปขอฝึกงานนะคะ ฝึกงานเสร็จแล้วได้ทำงานซัมเมอร์ ได้ทำงานซัมเมอร์เสร็จแล้วก็ได้ไปทำงาน ได้สัญญาจ้างงานแล้วนะคะ แม้จะเป็นสัญญาจ้างงานแค่ แค่สามเดือน มันก็ไม่ ไม่เป็นไร สมัย Magrood ทำงานใหม่ๆ มาอยู่ปีแรก ประมาณว่าสัญญาจ้างงาน Magrood เนี่ย ถ้าชั่งกิโลขาย Magrood รวย รวยได้นะคะ ถ้าชั่งกิโลขายได้ ก็ได้ทีละสามเดือนเหมือนกัน Magrood ก็ได้ทีละน้อยทีละน้อย แต่เขาต่อให้เรื่อยๆ ต่อให้เรื่อยๆ จนกระทั่ง Magrood เนี่ยนะคะ ได้งานประจำจากงานชั่วคราวทีละสามเดือน หกเดือน ทำไปทำไปมันจะมีกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ที่เขาเรียกว่า อ่า laws นะคะ กฎหมายคุ้มครองแรงงาน คือเขาไม่ต้องการให้นายจ้าง เขาต้องการให้คนมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ คือทำงานรับใช้คุณมา ไม่ใช่รับใช้หรอกนะ ทำงานกับองค์กรของคุณมาเป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้ชั่วโมง ในช่วงเวลาเท่านั้นเท่านี้ปีแล้วเนี่ย ก็ควรจะแบบว่าดูใจกันมานานแล้วแต่งกันสักทีนะเธอ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็พอทำงานมาได้ตามกำหนด เขาก็เซ็นสัญญาให้ Magrood เป็นลูกจ้างประจำ ได้ใบลูกจ้างประจำแล้วสบายใจ ฉันทำหน้าที่ฉันครบสมบูรณ์แล้ว มาอยู่สวีเดนได้เป็นพนักงานประจำสบายใจ ทำอะไรคะ ลาออกค่ะ ไม่ใช่ จริงๆไม่ได้ลาออกเพราะว่าได้เป็นพนักงานประจำหรอก ลาออกเพราะพบรักใหม่ในเมืองอุปซอลา ก็เลยย้ายจากเมืองเก่ามาอยู่เมืองใหม่ แนะนำนะ มาเรียนภาษาตั้งแต่ก่อนมาสวีเดนได้นะคะ พอมาที่นี่เราจะได้ไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะคะ เราจะได้ไปต่อเร็ว แล้วมีนักเรียน Magrood อีกคนนึงนะคะ รู้สึกว่าจะขอสัญชาติใช้เวลา สิบเจ็ด วันได้สัญชาตินะคะ พอดี Magrood ยังไม่ว่างที่จะ แล้วก็นักเรียนอาจจะยังไม่ว่างที่จะเชิญมาไลฟ์ให้ฟัง อยากจะให้ฟังประสบการณ์เขามากนะคะ ขอสัญชาติใช้เวลา สิบเจ็ด วันได้นะคะ เดาว่า Magrood ไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริง แต่ Magrood ได้ยินมาว่าหลายคนขอนานมาก แต่คนนี้คือเขาแบบทำงานตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆเลย เสียภาษี เขาบอกว่าเสียภาษีปีละแสนกว่าหรือเท่าไหร่ Magrood ไม่ทราบ แต่เสียภาษีเยอะนะคะ ก็ทำได้นะคะ เรียนภาษาก่อนมาสวีเดนนะจ๊ะ โอเค คนไทยเราขยัน จริงๆคนไทยเราขยันมาก คนสวีเดนเขาก็รู้ว่าคนไทยขยันนะคะ ถ้าเราได้ภาษาเนี่ย เราไปทำงานหางานได้ง่าย เพราะว่าหนึ่งคนสวีเดน เท่าที่ Magrood สังเกตมาเขาจะชอบคนไทย แล้วสองเขาจะรู้สึกว่าคนไทยมีบุญคุณกับเขานะคะ ตอนช่วงเหตุการณ์สึนามินะคะ แล้วสาม คนไทยขยัน คนไทยขยันมาก เรื่องงานเราไม่แพ้ใครนะคะ คนไทยแบบขยันสุดๆ นักเรียนที่ Magrood ที่มาเรียนกับ Magrood นะ ส่วนใหญ่ทำงานไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะคะ ทำงานสองงานขึ้นไปนะคะ ทำงานเลี้ยงลูก เรียนหนังสือมาเรียนออนไลน์กับ Magrood ทำใบขับขี่สารพัด เพราะฉะนั้นนักเรียนออนไลน์กับ Magrood Magrood ไม่ห่วงนะ เพราะว่าเห็นบุคลิกเห็นลักษณะแล้วเป็นนักสู้ เป็นคนที่ลงทุน เป็นคนที่ต่อสู้เพื่อตัวเอง ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า จะต้องพึ่งรัฐ พึ่งคนอื่น คือคนที่ลงทุนมาเรียน ลงเวลามาเรียน อันนี้ลักษณะอย่างนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนก็รอดนะคะ ไปละ ไปนอนก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วมาฟังรายละเอียดเมื่อ Magrood มีโอกาสนะคะ จะพยายามมาไลฟ์ให้ฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ